สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มีรถครอบครัว 7 ที่นั่งน่าใช้มาฝาก 1 คันนะครับ ตัวนี้สภาพสวยๆครับ มือเดียวป้ายแดง Honda Freed นะครับ 1.5 ตัวท็อปปี 2010 นะครับ ตัวนี้ประตูไฟฟ้าซ้ายขวาเลยนะครับ ขึ้นลงสะดวกสบายแน่นอนนะครับ มือเดียวป้ายแดง ไมล์แท้ 147,000 กิโลเมตรนะครับ 349,000 บาทนะครับ ผ่อนเอาไปใช้งานสบายก็ 6,000 โดยประมาณนะครับ เบอร์โทรกับไลน์อยู่นี่นะครับ ติดต่อได้ตลอดและก็จะส่งให้ทั่วไทยนะครับ แอดมินคัดและเช็คสวยๆมาฝากสมาชิกนะครับ คันนี้ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำครับ สภาพเดิมสวยมาจากโรงงานเลยครับ ใครที่กำลังหารถครอบครัวนะครับ เครื่อง 1,500 เป็น 7 ที่นั่งนะครับ ไว้ใช้งานในครอบครัวเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายไปกันได้หลายคนนะครับ ยางใหม่ช่วงล่างแน่น ยางปี 2022 ครับ เกียร์เครื่องยนต์พร้อมสมบูรณ์เอกสารถูกต้องครบทุกอย่างครับ ใครที่กำลังหารถรุ่นนี้นะครับ คันนี้ราคาสภาพยอดเยี่ยมครับ คัดและเช็คมาอย่างดีครับ ขึ้นอยู่กับความชอบ ความพร้อมและความเข้าใจนะครับ ตัวนี้ เป็นเบาะแถวที่ 2 ก็จะเป็นเบาะแยกนะครับ เดินมาแถวที่ 3 ก็จะนั่งสบายครับ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับเด็กนะครับ นั่งหลัง 2-3 คนนะครับ เดินทางใกล้ๆก็ไปได้ครับ นี่เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวาเลยนะครับ เป็นเบาะแยกนะครับ เช็คชมดูก่อนนะครับ ถูกตาถูกใจก็มาชมได้ครับ รถอยู่มินบุรีครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ ก็มีหมอนเป็นจอมาให้นะครับ ก็ลองชมดูก่อนนะครับ รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ภายในสวยสะอาด เบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับ เจ้าของดูแลดีมากครับ คันนี้ มีประกันชั้นหนึ่งติดอยู่ด้วยครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ ใครจะสดจะผ่อนมาดูรถเช็ครถได้ครับ หรืออยู่บ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง ก็รอเช็ครถที่หน้าบ้านนะครับ บริการจัดส่งได้ครับ ไฟแนนซ์ก็มีบริการจัดต่างจังหวัดครับ ขึ้นอยู่กับเครดิตของท่านนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ก็ได้ครับ รถสภาพพร้อมมากๆครับ เอกสารครบนะครับ ถ้าถามหารถครอบครัว 7 ที่นั่งเครื่อง 1,500 ก็ต้องมี Freed นะครับสำหรับ Honda นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ ได้ประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งซ้ายและขวา เบาะหลังพับได้นะครับ เครื่องเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นทุกจุดนะครับ การันตีโครงสร้างการันตีไมล์แท้นะครับ ไม่มีส่วนไหนที่ต้องเก็บซ่อมนะครับสำหรับคันนี้ลองชมคำนวณดูนะครับ กับ 349,000 บาทนะครับ ผ่อนได้ 6,000 โดยประมาณผ่อน 6 ปีนะครับ เช็คชมดูก่อนเลยครับ เครื่อง 1,500 เป็น 7 ที่นั่งขนาด เล็ก รถครอบครัวครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ใครที่สนใจอยากได้ไว้ใช้งาน มาเช็คมาชมตรวจสอบดูรถนะครับ นี่เลยครับนำมาฝากแล้วนะครับ ลองมาชมมาเช็คดูได้ รถสวยสมบูรณ์มากๆครับ ไม่ต้องซื้อใหม่ซื้อแพงก็ได้ครับ มาซื้อกลางๆมือ 2 เน้นสภาพสวยๆนะครับ คัดมาฝากเช็คมาให้เรียบร้อยครับ ขึ้นอยู่กับความชอบ ความพร้อมและความเข้าใจครับ คันนี้สวยจริงๆครับ 7 ที่นั่ง